เวลามหัศจรรย์ของแมทภีรนีย์และสงกรานต์ทั้งคู่ออกมาโพสต์ภาพเป็นช่วงเวลาที่มหัศจรรย์สองสาวแก๊งเฟอร์บี้อย่างแมทภีรนีย์และแม่ลูกหนึ่งมิวนิษฐาพากันไปเที่ยวที่นครวัดชมมรดกโลกที่กัมพูชาค่ะทางด้านของแมทภีรนีย์ก็ควงแฟนหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์ไปแน่นอนค่ะทางด้านของคุณมิวนิษฐาก็ได้ชวนสามีอย่างคุณเซนธราพุทธไปเที่ยวด้วยทริปนี้ทั้งสองคนก็มีภาพความสุขมาอวดกันทางโซเชียลทางด้านแมทส่วนใหญ่เองจะเป็นภาพความแซ่บความเซ็กซี่พักผ่อนอยู่ที่โรงแรมหรูทำเอาลุ้นตามๆกันแล้วค่ะว่าเมื่อไหร่จะเห็นภาพความหวานของทริปนี้เหมือนคู่มิวนิษฐาและสามีสักทีล่าสุดได้เห็นแล้วสาวแมทภีรนีย์โพสต์ภาพคู่กับหนุ่มสงกรานต์ขณะที่นั่งเรือชมพระอาทิตย์ตกสุดโรแมนติกนั่นเองค่ะพร้อมแคปชั่นว่าพอเรือมาหยุดให้ตรงนี้มองออกไปเป็นเส้นขอบฟ้ารอดูพระอาทิตย์ตก magic moment มากค่ะจะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ